สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นำมาจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิก ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย จับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย พิเศษปกติและ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2565 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 5106 เลขท้าย 3 ตัวบน 106 2 ตัวบน 06 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 65 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ ทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 8839 เลขท้าย 3 ตัวบน 839 2 ตัวบน 39 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 72 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 7600 เลขท้าย 3 ตัวบน 600 2 ตัวบน 00 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 61 นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 30 มิถุนายนครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับ จากการนำเลขท้าย 3 ตัวบนหวยฮานอยปกติซึ่งออก 839 มาเป็นแนวทางการคิด คำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับ ผมได้นำเลข 8 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวคำนวณได้มี 4590 ครับ 4590 หลัก 10 ครับผมนำเลข 3 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวคำนวณได้มี 1560 ครับ 1560 หลักหน่วยครับผมนำเลข 9 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวนะครับ4ตัวที่คำนวณได้มี 2 3 7 8 ครับ 2 3 7 8 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมครับ มาดูการจับคู่ในชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก10นะครับ4ตัว 1560 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 2 3 7 8 ครับในชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ1วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 1 2 1 3 1 7 1 8 5 วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 5 2 5 3 5 7 5 8 6 วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 6 2 6 3 6 7 6 8 0 วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 0 2 0 3 0 7 0 8 ทั้งหมดในชุด 2 ตัวบน 16 ชุดนะครับ16 ชุดนี้นะครับเป็นชุดเต็มๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับผมจะตัดนะครับจาก 16 ชุดให้สมาชิกดูนะครับมาดูด้านหลัก 10 นะครับหลัก 10 4 ตัว 1 5 6 0 ครับผมดึงเลข 1 ครับดึงเลข 1 ดึงเลข 6 นะครับวางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัว 2 3 7 8 ครับ 2 3 7 8 ผมดึงเลข 2 ครับดึงเลข 7 ครับวาง หลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 10 2 ตัวครับ 1 กับ 6 ครับจับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 2 กับ 7 ครับจะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับชุด 2 ตัวบนครับที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี 1 2 1 7 6 2 6 7 ครับ 1 2 1 7 6 2 6 7 4 ชุดครับมาลุ้นครับ4ชุดนี้จะมาหรือไม่ครับนี่คือชุดเลขท้าย2ตัวบนชุดเด่นของหวยฮานอยครับส่วนในชุด3ตัวบนนะครับมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อย4ตัว4590นะครับ4590ผมดึงเลข4ครับดึงเลข4วางหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุด1 2 1 7 6 2 6 7จะในชุด3ตัวบนหวย ฮานอยดังนี้ครับในชุด3ตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมีนะครับ4วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับจะได้4 1 2 4 1 7 4 6 2 4 6 7นะครับรวมทั้งหมด4ชุดครับใน4ชุดนี้เป็นชุดเลขท้าย3ตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดดึงเด่นครับชุดดึงเด่นที่ผมจะสรุปชุดเน้นและชุดรองให้สมาชิกดูครับใน4ชุด3ตัวบนครับชุดเน้นครับผมเน้นไปที่462ครับเน้นไปที่462ชุดเน้นครับส่วนชุดรองครับชุดรองไปที่467ครับรอง467นะครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองชุด3ตัวครับส่วนชุด2ตัวบนครับเด่น4ชุดนะครับ1 2 1 7 6 2 6 7ชุดเด่นเน้นไปที่62ครับเน้นไปที่62ชุดรองที่67ครับรอง67นี่คือเลขท้าย2ตัวบน3ตัวบนชุดเด่นและชุดรองนะครับชุดเน้นชุดรองหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP นะครับสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18 นาฬิกา 5 นาทีถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีครับ มาดูเลขท้าย 2 ตัวล่างกันต่อนะครับเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับวันที่ 30 มิถุนายนออก 72 ครับ 72 คืองวดล่าสุดครับ หลัก 10 ครับผมนำเลข 7 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวคำนวณได้มี 1469 ครับ 1469 หลักหน่วยครับผมนำเลข 2 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวคำนวณได้มี 1560 ครับ 1560 นี่คือเลขเด่นหลัก 10 และหลักหน่วยหวยฮานอยเลขท้าย2ตารางงวดวันที่ 1 กรกฎาคมครับในหลัก 10 4 ตัว 1469 นะครับผมดึงเลข 4 ครับดึงเลข 4 ดึงเลข 9 วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัว 1560 ครับผมดึงเลข 1 ครับดึงเลข 6 ครับวางหลักหน่วยครับผมนำหลัก 10 2 ตัวครับ 4 กับ 9 ครับจับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 1 กับ 6 ครับจะได้ชุด 2 ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุด 2 ตัวล่างสรุปจับคู่ไว้ก็มี 4 1 4 6 9 1 9 6 ครับ 4 1 4 6 9 1 และ 9 6 4 ชุดครับใน 4 ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่ 96 นะครับเน้นไปที่ 96 ชุดรองไว้ที่ 46 ครับรอง 46 เน้น 96 รอง 46 ครับนี่คือเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอย มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP ครับสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติ รอบ 18:15 นาทีถึง 18:30 นาทีนะครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP ครับเลขสูตรที่นี่คำนวณเลขเด่น นะครับจับคู่ในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมีด้วยกันนะครับมี 1 2 1 7 6 2 6 7 4 1 4 6 9 1 9 6 8 ชุดครับ 8 ชุดนี้เป็นชุดเลขท้าย 2 ตัวครับมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่าง ใน ของหวยฮานอยทั้งปกติทั้งพิเศษปกติและ VP งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมครับมาลุ้นครับจะเดินต่อหรือไม่ครับใน 8 ชุดซึ่งเป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมครับ มาดูชุดเน้นครับ 3 ตัวบนครับเน้นไปที่ 462 ครับ 3 ตัวบนเน้น 462 2 ตัวบนเน้น 62 2 ตัวล่างเน้น 96 ครับนี่คือชุดเน้นชุดรองครับ 3 ตัวบนรอง 467 ครับ 3 ตัวบนรอง 467 2 ตัวบนรอง 67 ครับ 2 ตัวล่างรอง 46 ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลข 6 วิ่งล่างเน้นเลข 6 ครับบน 6 ล่าง 6 ครับ ในชุดเน้นชุดรองชุด 2 ตัวก็จะมี 62 96 67 46 รวมทั้งเลขวิ่งครับจับคู่กันนะครับจะได้ 66 นะครับ 66 เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมครับมาลุ้นกันครับในชุดเด่นที่ผมสรุปนี้เป็นเลขเด่นของหวยฮานอยทั้งฮานอยพิเศษปกติและ VIP ครับแต่สูตรคำนวณเน้นที่ฮานอยปกติครับในรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.มาลุ้นกันครับตัวเลขที่ผมได้นำมาลงคลิปสมาชิกดูจะเดินตามสูตรหรือไม่นี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมครับโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ ตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปนี้เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับจะมาตามสูตรคำนวณจะเดินตามสูตรคำนวณที่ผมได้สรุปจับคู่ให้สมาชิกดู มาตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับสรุปหวยเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ2ตัวล่างสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับตัวสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอย พิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ